สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นใหม่นะครับในเซิร์ฟ 71 นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 15 นะครับ ก็ปาไปครึ่งเดือนได้แล้วนะครับ เล่นนานแล้วนะ เล่นนานแล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมานะครับ เล่นนะครับในส่วนของเนี่ยการเดินทางนะครับ โดยใช้นะครับอาคาสะตัวเดียวนั่นเองนะครับ โอ้ เป็นอาคาสะตัวเดียวนะ มาลองดูนะว่าอาคาสะของผมนะ จะตะลุยด่านเดินทางไปได้เยอะแค่ไหนนะครับ มาดูนะสำหรับอาคาสะที่ผมนะ แนะนำว่าเป็นตัวนะครับ ลงด่านได้ดีที่สุดในเกมนะครับ เนี่ยมันจะมีฮิลนะ ฮิลในส่วนของฮิลนี่ดีมากๆเลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่ครับ ก็คือเนี่ย ตายง่ายๆนะ ดูสิครับ ตัวเดียวก็ผ่านได้หมดนะครับ อันนี้ผมเพิ่ง 8 ดาวนะ ถ้า 9 ดาวน่าจะโหดกว่านี้เยอะเลยนะเนี่ย นะครับ เนี่ย ดับหมดนะ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นตัวที่นะครับ ลงด่านได้ดีมากๆ ตะลุยด่านได้ดีมากๆนะเนี่ย ผมเห็นนะ เห็นไหม เป็นตัวที่แบกนะ ตัวเดียวก็ได้หมดนะ ไม่ว่าตัวไหนก็ไม่สามารถมาทดแทนอากาสะได้นะครับ สบายๆครับ สำหรับอาคาสะนะ เผลอๆลงได้หมดอะ เจอใครก็สวนได้หมดอะนะ แต่ต้องลองดูนะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าอาจจะเจอแบบคนโหดๆก็ได้นะ เนี่ยแต่ว่าไม่มีใครตีเข้านะ ถึงตีหลักแสนอากาสะก็ฮิวนะ ฮิวเป็นแสนเลยนะ นี่หลักร้อยนะ แทบไม่สะเทือนเลยนะ ผ่านไป 5 ด่านแล้วนะ ก็ยังชิวๆอยู่นะสำหรับอาคาสะ ผมเลยแนะนำเลยครับว่า อัพอาคาสะสูงๆสูงๆนะ แบบว่าถ้ามีงบนะ ทำ10ดาวเลยก็ดีนะครับ ผมว่านะ ตอนนี้ผมคงผ่านด่านได้ง่ายๆนะ ผมว่าเนี่ยครับ รับแต้มไปนะ สบายๆนะครับ สำหรับอาคาสะนะฮะ เนี่ยผมขอถ่ายรูปทำหน้าปกแป๊บหนึ่งนะ นะฮะ ถึงด่านที่ 9 แล้วนะฮะ ยังชิวๆอยู่เลยนะครับผม เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ สะท้อนของอาคาสะมันแรงมากๆเลยนะครับ ยังมีตัวเดียวนะ สายฟรีมันไม่มีนะ skip นะ เหมือนกับสายเติมนะ เติม 15 เพชรนะครับ ก็สามารถ skip ในด่านการเดินทางได้นะครับ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เพราะอาคาสะเราเหมือนกับทำเวลาได้ดีมากนะครับ นี่โอเวอร์ไนท์ก็ตีรัวๆนะครับ เนี่ยครับ มาถึงด่าน 13 อย่างรวดเร็วนะ มีแค่อาคาสะตัวเดียวไม่ต้องเสียเวลาเอาตัวอะไรมาลงเพิ่มนะครับ สบายๆนะครับผม สำหรับอาคาสะปีศาจนะครับผม นี่ครับ จบ turn 1ก็ดับกันหมดเลยนะครับ ปกติผมจะคิดตลอดนะ ไม่คิดว่าโอเปอร์ไนมันจะน่ารำคาญขนาดนี้นะ เพื่อนตีก็ตีอีกตีอีกนะ ตีกับเพื่อนๆนะ มันตีเบาไว้แหละ แล้วมันน่ารำคาญนะนะ ผ่านไปแล้วครับกับด่านปกตินะมาด่านยากนะอันนี้ ก็น่าจะผ่านได้อย่าง ง่ายๆนะฮะสำหรับอาคาสะปีศาจนะครับผม นี่ครับ ตีไม่เข้าเลยนะมาถึงด่านยากอันที่1นะก็ยัง ไม่มีตัวไหนตีเข้านะเอาล่ะโมอิจิโร่นะ แต่เวล1มันน่าจะทำอะไรอากาศะได้ไม่มากนะ คือก่อนอากาศะมานี่ผมนี่คือแบบ สู้ไม่ได้นะในด่านนี้นะครับแต่อากาศะมานี่เปลี่ยนไปหมดเลยนะ โอบันไนเป็นตัวที่น่ารำคาญจริงๆนะ ตั้งแต่เล่นนะครับยังไม่มีตัวไหนอยู่รอดถึง2 turn เลยนะ จบ turn 1ก็ตายหมดนะครับ นี่มาถึงครึ่งเกือบครึ่งทางแล้วนะ ก็ยังไม่มีตัวไหน ตีดี อาคาสะนะ เลือดลดไปถึง 5% นะ ไม่เคยเลยนะ 1% ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ เนี่ยครับ ด่าน8แล้วนะก็ใกล้จะ หมดแล้วนะ เนี่ยครับ ด่านที่ 10 แล้วนะครับ ยังไม่มีตัวไหนทำ damage อาคาสะได้เกิน 5% เลยนะ และอีกอย่างหนึ่งอาคาสะมันก็สำหรับ 8 ดาวนี่มันก็มีโอกาสชุบนะ ไม่ใช่ชุบ 100% นะ ต้อง 10 ดาวถึงชุบ 100% นะครับ แต่แบบนี้สบายๆครับ ด่านที่ 11 แล้วนะ เนี่ยครับ 12 แล้ว ผมว่าผมผ่านสบายๆนะ นี่อาคาสะผมเห็นเพิ่งเห็นนะ ชุบชีวิตมานะ ได้นะฮะ 13 แล้วนะ อีก 2 นะ ก็จบแล้วนะ สำหรับด่านยากนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ฮิวเป็นแสนนะ ตีหลักร้อยนะ หลักร้อยหลักพันนะ แต่ฮิวทีเป็นแสนนี่ก็นะฮะ ตีไม่เข้านะฮะ สุดท้ายนะ นะครับ ก็ไม่เกิน1เทิร์นนะครับ โอเคครับ ก็นะครับ อาคาสะนะครับ ก็ ทำให้ผิดหวังนะครับ สำหรับการเดินทางอันนี้ครับ ก็คือวันเว้นวันนะ เปิดวันเว้นวันนะครับ โอเคครับ สำหรับอาคาสะของผมนะ มันทำไมโหดใช่ไหม นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็ใส่ปกตินะ ก็ไม่มีอะไรที่ แบบอะไรขนาดนั้นนะ เคนโด 50-50 นะ แล้วก็แค่8ดาวเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะสำหรับทีมของผมนะก็ถึง 2 ล้านแล้วนะ ค่าพลัง 2 ล้านเลยนะครับผม ก็โอเคครับ ก็คือผมก็ มารีวิวในส่วนของอาคาสะที่ผมแบบ บอกได้เลยนะว่าเป็นตัวที่นะ ลงด่านได้ดีมากๆนะที่เคยบอกไว้นะก็ผมก็ทำให้ดูนะว่าอาคาสะตัวนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะครับ สำหรับอาคาสะปีศาจนะครับ ก็ อย่าลืมนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นใหม่นะตอนนี้นะยังไม่ อาคาสะยังไม่มานะครับ ก็นะครับสะสมเพชรไว้เยอะๆนะแล้วก็ไปสุ่มให้ได้สัก2ตัวนะ ก็จะได้9ดาวนะ ก็ ยังไงวันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ